พวกเราชาวแก๊ง Old Man Biker อยากเป็นฝรั่งเขามั่งก็เลยไปเที่ยวคริสต์มาส ที่ ห้วยน้ำรีอุตรดิตถ์
เลเลเล
ตำรวจท่องเที่ยวรับงานจ็อบ งานพิเศษที่นี่คั่วกาแฟ ได้กระทะละ20 บาท เรามากินข้าวจิบกาแฟกันที่ร้านคุณเป้ ซึ่งอยู่ติดกับสกายวอล์ก ติดกับริมอ่างเก็บน้ำ พวกเรามากางเต็นท์นอนที่กิวเคียนรีสอร์ทเอาเต็นท์มาเองนี่ คนละ150 บาท ถ้าบ้านพักนี่800เจ้าของร้านนี่ชื่อคุณเดือนคนสวยนะ ตัวฉันมีกาน้ำหนึ่งใบ กับเตาแก๊ส ที่วางอยู่เรียงราย นี่ฝรั่งสโลวาเกีย
อืม มีอย่างที่บอกอะ
มาเจอกันเมื่อตอนเย็นนี้
ไอ้
เลยชวนมาแคมปิ้งด้วยกัน
อะไรอะ ทุเรียน กาแฟอะไรเขาก็ปลูกของเขา
ฝรั่งผิงไฟอะหายากนะ
ผมสวยปะ
Smoke smoke.
ผมสวยปะ
แมนแมน
สีน่ากิน
ดูวิวมุมสูง จากที่เราพักกันกิวเคียนรีสอร์ท ก็มีหมอกสวยในตอนเช้า แต่มองไม่เห็นทะเลสาบในตรงจุดนี้ มีรังเต็มมีหลายชั้น ด้านหน้าของเราก็คือ บ้านกิวเคียน มีอยู่ประมาณ50หลังคาเรือน ราษฎรที่นี่ก็ปลูกกาแฟปลูกข่ากัน โรงเรียนชื่อโรงเรียนบ้านกิวเคียน มีเด็กนักเรียน อยู่11คนสอนในชั้นป.6 ใครดูคลิปนี้อยากจะมาทำบุญให้เด็กๆเลี้ยงข้าวปลาอาหารเด็กก็เชิญนะครับ ลืมบอกไป หมู่บ้านนี้มีร้านค้าอยู่ร้านหนึ่ง มีเบียร์เย็นๆขาย มีอาหาร ดิบอาหารเล็กๆน้อยๆขายพอที่จะให้เราไปทำกินระหว่างแคมปิ้งได้ เปิดบริการถึง2 ทุ่มเท่านั้น จะซื้อต้องรีบซื้อไม่งั้นอด บริเวณสันเขื่อนเก็บน้ำ บ้านห้วยรี ซึ่งเป็นโครงการตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณให้จัด ผันน้ำ ไปให้หมู่บ้านของเกษตรกรซึ่ง เสียสละที่ดินมาจัดให้มาอยู่บ้านจัดสรร จากการ ถูกน้ำท่วมเมื่อการครั้งที่สร้างเขื่อนสิริกิติ์ น้ำที่ผ่านมานี้เพื่อช่วยเหลือเรื่องด้านอุปโภคบริโภคช่วยการเกษตรให้กับราษฎรหลายหมู่บ้านหลายอำเภอเหมือนกัน ในอ่างเก็บน้ำนี่ก็จะเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ แหล่งเพาะพันธุ์ปลาสำหรับราษฎรได้มีกินมีใช้ได้จำหน่ายอีก ถนนที่ตัดผ่าน เขื่อนนี้ก็มาจากอำเภอท่าปลา สามารถที่จะทะลุไปถึง จังหวัดแพร่ โดยจุดสูงสุดนี่เรียกว่าภูพญาพ่อ เป็นศาล ซึ่งชาวบ้านนับถือเป็นศาลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก่อนจะจากลาก็ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกหน่อย ที่บริเวณหน้าเขื่อน นี่คุณเป้เจ้าของร้านกาแฟติดกับสกายวอล์กดูแลอย่างดี อาหารอร่อยมาอย่าลืมแวะนะครับ กาแฟดีวิวสวย อาหารอร่อย ร้านคุณเป้